สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนนะคะ เรามาดูในส่วนของการเคลื่อนไหวของราคาทองคำกันเลยนะคะ ในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ราคาทองคำเนี่ยถือได้ว่ายังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวมากนักนะคะ เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆ สามเหลี่ยมแคบๆนะคะ 1,788 เหรียญถึงบริเวณ 1,778 เหรียญนะคะ ยังวิ่งอยู่ในกรอบ 10 เหรียญนะคะ เพราะว่า ปัจจัยนะคะที่เข้ามาหนุนแล้วก็เข้ามากดราคาทองคำเนี่ยยังคงมีเข้ามา อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือเราไปดูในส่วนของปัจจัยนะคะที่เข้ามากดราคาทองคำนะคะปัจจัยใหญ่ๆที่เข้ามากดราคาทองคำนะคะ ก็ยังคงเป็นในส่วนของการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะคะทำไมสกุลเงินดอลลาร์ถึงมีการแข็งค่านะคะ ปัจจัยหลักๆที่ทำให้ดอลลาร์มีการแข็งค่าหนึ่งเลยนะคะ ก็คือความกังวลนะคะในส่วนของการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าในสหรัฐอเมริกาที่มีการแพร่ระบาดกลับเข้ามาอีกระลอกหนึ่งเราจะเห็นได้ว่า ผู้ป่วยใหม่นะคะของสหรัฐอเมริกามีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ ปัจจัยที่2ก็คือความกังวลนะคะในส่วนของความไม่สงบนะคะของอัฟกานิสถานนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนนะคะเกิดความกังวลแล้วก็พยายามนะคะที่จะเข้าซื้อในส่วนของสกุลเงินปลอดภัยหรือว่าสกุลเงินดอลลาร์นะคะ ก็เลยทำให้สกุลเงินดอลลาร์มีการแข็งค่านะคะขึ้นมาอย่างต่อเนื่องถือได้ว่าทำ new high ในรอบ 9 เดือนเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ปัจจัยล่าสุดที่เข้ามานะคะทำให้ดอลลาร์มีการแข็งค่าเนี่ยก็คือในส่วนของรายงานการประชุมนะคะ ที่สัปดาห์ที่แล้วมีการเปิดเผยรายงานการประชุมนะคะ แล้วก็เฟดนะคะได้มีการส่งสัญญาณนะคะการปรับนะคะลด QE นะคะในส่วนของปีนี้นั่นเองนะคะ ยิ่งทำให้ดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่าแล้วก็ไปกดในส่วนของราคาทองคำที่ขึ้นมาใกล้นะคะเทสใกล้ๆบริเวณแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำให้แรงซื้อนะคะในส่วนของราคาทองคำเนี่ยเริ่มที่จะมีการบางเบาแล้วก็แผ่วลงมานะคะ อันนี้ก็คือปัจจัยนะคะที่กดราคาทองคำอยู่นะคะ แล้วก็เราไปดูในส่วนของปัจจัยที่เข้ามาหนุนในส่วนของราคาทองคำบ้างนะคะ ก็คือในช่วงของ คืนวันศุกร์นะคะ ก่อนที่ตลาดจะมีการปิดตลาดไปนะคะ ก็มีเซอร์ไพรส์เข้ามานะคะ ก็คือทางด้านของประธานเฟดสาขาดัลลัสนะคะ ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะ เราจะจำกันได้ว่าเฟดของสาขาดัลลัสหรือว่าคุณโรเบิร์ตเคปแลนนะคะ ได้มีการสนับสนุนนะคะ การปรับนะคะ ลดวงเงิน QE มาอย่างต่อเนื่องในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แต่ปรากฏว่าในคืนวันศุกร์นะคะ คุณเคปแลนเหมือนจะกลับรถนะคะ ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าขณะนี้เนี่ยตัวเองนะคะกำลังจับตาดูนะคะว่าผลกระทบจากการแพร่ระบาดนะคะของ โควิดสายพันธุ์เดลต้าในสหรัฐส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจมากน้อยเพียงใดนะคะ เพราะว่าการที่กลับมาระบาดอีกรอบนึงเนี่ยทำให้การจ้างงานนะคะก็อาจจะกลับมาช้ากว่าเดิม แล้วก็ส่งผลนะคะต่อกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจนั่นเองก็คงต้องรอประเมินนะคะว่าจะ เป็นไปตามที่คาดการไว้หรือไม่นะคะอันนี้ก็เหมือนจะกลับลำนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาพูดนะคะว่าเฟดควรที่จะมีการประกาศไทม์ไลน์นะ ว่าจะมีการปรับลด QE ในช่วงไหนประกาศออกมาเป็นไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนะคะ โดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ย มีการ วางแผนนะคะว่า น่าจะมีการปรับลดนะคะวงเงินตัว QE ตรงนี้ในเดือนตุลาคมนะคะนี้ก็พอมีการออกมาเริ่มชะลอเริ่มแตะเบรกนะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำก็เริ่มที่จะมีแรงหนุนกลับเข้ามานั่นเองนี่ก็คือปัจจัยใหม่นะคะที่ทำให้ เข้ามาหนุนในส่วนของราคาทองคำนั่นเองนะคะ แล้วก็ลองมาดูนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยเราควรจะโฟกัสที่จุดไหนนะคะ นี่ก็ เป็นวันจันทร์ต้นสัปดาห์นะคะ เราก็คงต้อง มาดูนะคะในส่วนของ การประกาศตัวเลขนะคะในสัปดาห์นี้ว่า ไฮไลท์นะคะจะอยู่ที่ วันไหนนะคะ วันจันทร์วันอังคารนะคะ ตัวเลขอาจจะยังไม่ได้หนาแน่นมากนะคะ อาจจะไปกระจุกนะคะอยู่ในส่วนของช่วงปลายสัปดาห์นะคะ เราจะให้น้ำหนักนะคะ ไปในส่วนของวันพฤหัสนะคะที่มีการประกาศนะคะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน แล้วก็เป็นตัวเลข GDP หรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ อันนี้อาจจะส่งผลนะคะ ต่อราคาทองคำทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการสวิงตัวได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะก็คือการประชุมนะคะ ประจำปีของเฟดนะคะที่แจ็คสันโฮลแล้วก็ที่จับตาดูเนี่ยก็คือทางด้านของการประชุมครั้งนี้เนี่ยจะมีนะคะนักวิชาการนะคะแล้วก็ทางด้านของ รัฐมนตรีคลังนักวิชาการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินนะคะ ได้มีการเข้าประชุมนะคะรอบนี้เนี่ยมีการประชุมในวันที่ 26 นะคะถึงวันที่ 28 สิงหาคมนะคะแล้วก็ ที่จับตารอดูเลยก็คือการพูดปาฐกถานะคะของทางด้านของเฟดนะคะคุณเจอโรมพาเวลนะคะซึ่งจะมีการพูดในช่วงเวลา 3 ทุ่มของคืนวันศุกร์นะคะนี้ก็จับตาตรงนี้เลยตรงนี้อาจจะนะคะเป็น ทิศการชี้นะคะทิศทางของนโยบายการเงินของเฟดแล้วก็รวมไปถึงการปรับลดนะคะวงเงิน QE ที่ชัดเจนขึ้นนั่นเองนะคะก็สัปดาห์นี้เนี่ยจับตาในช่วงของปลายสัปดาห์นะคะค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะคะอาจจะเป็นการชี้ชะตาของราคาทองคำนั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้ก็เบาๆไปก่อนนะคะในช่วงทุ่มครึ่งค่ะ มีการประกาศนะคะกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจของเฟดชิคาโกนะคะอันนี้มอง ว่าน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะแล้วก็ สองทุ่ม45นะคะเป็นการประกาศ PMI ภาคการผลิตและก็ภาคบริการนะคะตัวเลขคาดการณ์มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะตัวสุดท้าย3ทุ่มนะคะ ยอดขายบ้านมือ2นะคะตัวเลขคาดการณ์มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะแล้วก็อันนี้เราคงต้องรอดูนะคะว่าตัวเลขจะออกมาตามคาดการณ์หรือไม่นะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะเราจะมาดูในส่วนของทางด้านเทคนิคนะคะซึ่งวันนี้นะคะอาจารย์ปุ้ยเนี่ยติดภารกิจสำคัญนะคะไม่สามารถที่จะโฟนอินเข้ามาได้วันนี้ก็จะขออนุญาตรวบยอดนะคะพูดไปถึงในส่วนของทางด้านเทคนิคด้วยเลยนะคะ เอาละค่ะเรามาดูนะคะในส่วนของทางด้านเทคนิคนะคะ จากรูปที่โชว์สไลด์ขึ้นให้ดูนะคะเราจะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะหลังจากที่มีการปรับตัวนะคะลงมา test จุดต่ำสุดอยู่ที่บริเวณ 1,680 เหรียญเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการ rebound ตัวขึ้นมาในช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะภาพที่เห็นตรงนี้นะคะเป็นกราฟนะคะราย 4 ชั่วโมงเราจะเห็นได้ว่า ตัวกราฟจริงๆเนี่ยยังเกิดการ วิ่งนะคะอยู่ในช่วง channel ของเส้นสีแดงหรือว่าการ sideway down นั่นเองนะคะแล้วก็ ราคานะคะกลับขึ้นมาเนี่ย rebound กลับขึ้นมาเนี่ยกลับมาเจอกลุ่มในกลุ่มกราฟนะคะวงกลม2ตัวที่มีการวงกลมอยู่ทางด้านทางซ้ายมืออันนี้คือกลุ่มนะคะของกราฟที่เป็นแท่งเทียนจากก่อนหน้านี้เคยเป็นการสร้างฐานนะคะแนวรับแต่หลังจากที่มีการหลุดลงมาเนี่ยตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะคะก็คือกลุ่มบริเวณใกล้ๆ 1,800 นั่นเองนะคะแล้วเราจะเห็นว่าตอนนี้นะคะราคาทองคำเนี่ยกลับขึ้นมาใกล้นะคะ test ใกล้บริเวณตรงนี้หรือว่าติดพูดง่ายๆก็คือติดแนวต้านนั่นเองนะคะต่อไปค่ะเราจะไปดูในส่วนของกราฟย่อยลงไปอีกนะคะก็คือกราฟในส่วนของ ราย 1 ชั่วโมงนะคะเราจะเห็นได้ว่า ราคาทองคำนะคะตอนนี้เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาในกราฟของ 1 ชั่วโมงแล้วก็เริ่มที่จะมีการ sideway นะคะก็คือในกรอบของสามเหลี่ยมนะคะสีเหลืองๆส้มๆตรงนั้นนะคะจะเป็นกรอบ sideway ในช่วงของ1สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาไม่ได้วิ่งมากไปกว่านี้นะคะ sideway ในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าราคาสูงสุดที่สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำขึ้นไปถึงเนี่ยบริเวณ 1,795 เหรียญตรงนั้นนะคะแล้วก็ต่ำสุดที่ทำไว้เนี่ยอยู่บริเวณ 1,773 ถึง 75 เหรียญนะคะก็มีการซิกแซกนะคะยังไม่ได้มีการทะลุกรอบตรงนี้ขึ้นไปถ้าเกิดเราตีกราฟเราจะเห็นได้นะคะว่า จะออกมาเป็นสามเหลี่ยมนะคะรอการเบรกนะคะซึ่งเราก็คาดหวังกันนะคะว่า กราฟตรงนี้เนี่ยจะสามารถทะลุได้ในช่วงของปลายสัปดาห์นี้คาดการณ์ว่าการประชุมที่แจ็คสันโฮลนะคะจะทำให้ราคาสามารถทะลุลงไปหรือว่าทะลุขึ้นไปอันนี้คงต้องรอดู กราฟเฉลยนะคะซึ่งเราก็ ทำมาให้ดูในส่วนของ2เคสนะคะ เคสแรกที่เรามองก็คือถ้าเกิดว่าราคานะคะมีแรงซื้อแล้วก็กลับขึ้นไปสามารถทะลุบริเวณ 1,795 เหรียญแล้วก็ยืนจุดนี้ได้เนี่ยราคาทองคำอาจจะมีการทะลุขึ้นไปที่แนวต้านต่อไป 1,810 เหรียญนะคะ ก่อนที่จะมีการย่อตัวลงมาแล้วก็ทะลุขึ้นไปต่อนะคะ แล้วก็เคสที่2นะคะมองว่าทะลุลงข้างล่างนะคะ วันนี้ถ้าเกิดราคาจะมีการทะลุลงข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ราคาอาจจะไม่มีการทะลุเหนือบริเวณ 1,795 ขึ้นไปได้นะคะ ราคาอาจจะ sideway นะคะ ช่วง 2-3 วันนี้ราคาอาจจะมีการ sideway อยู่บริเวณ 1,785 89 นะคะ แล้วก็ลงมาย่อๆอยู่แถวบริเวณ 1,770 เหรียญนะคะ แล้วก็ พอมาเจอข่าวเนี่ยเราก็อาจจะมองว่า มีการส่งสัญญาณการปรับลด QE ที่ชัดเจน ราคาอาจจะมีการทะลุลงข้างล่างนะคะ โดยที่ ถ้าเกิดหลุด 1770 ลงไปเนี่ย ราคานะคะ อาจจะไปเห็นแถวๆ1765 แถวนั้น ซึ่งเป็นบริเวณแนวรับนะคะ นี่ก็คือ in case ที่เราต้องลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าราคาทองคำจะทะลุกันแนวไหน แต่ทางด้านของ GCAP เนี่ยให้น้ำหนักนะคะ ว่าในวัน 2 วันนี้ราคาอาจจะ sideway แล้วก็อาจจะมีจังหวะที่มีการหลุดลงข้างล่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย GCAP มองว่าราคาหากมีการหลุดลงข้างล่างเนี่ยให้นักลงทุนนะคะ รอดูแนวรับสำคัญที่บริเวณ 1,770 ถึง 75 หากราคาหลุดตรงนี้ลงไปนะคะ เรามองว่าราคาอาจจะลงไปบริเวณ 1,765 ถึงบริเวณ 1,760 เหรียญนะคะ อันนี้ก็คือ in case ที่ทางด้านของ GCAP เสนอไว้ในวันนี้นะคะ แต่ระยะสั้นๆในวันนี้นะคะ เรามองว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขที่ประกาศก็ไม่ได้มีความแรงมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ในส่วนของทางด้านเทคนิคเรายังมองว่าราคาน่าจะยัง sideway ในกรอบสามเหลี่ยมสีส้มตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการเล่นระยะสั้นของวันนี้เนี่ยอาจจะเป็น ราคานะขณะนี้เนี่ยอยู่บริเวณ 1,778 1,700 ใกล้ๆ 80 นะคะ ย่อลงมาณบริเวณนี้เนี่ย 1,775 เหรียญถึง 70 ไม่หลุดนะคะ นักลงทุนสามารถที่จะซื้อระยะสั้นขึ้นไปเพื่อที่จะทำกำไรนะคะ โดยที่แนวต้านสั้นๆ วันนี้ให้ไว้บริเวณ 1,000 นะคะ 785 เหรียญถึงบริเวณ 1,790 เหรียญ ตรงนี้สามารถซื้อพิจารณาซื้อแล้วก็ขึ้นไปทำกำไรในระยะสั้นๆนะคะ ช่วงนี้ราคาวิ่งก่อนที่จะมีการเบรกกรอบนะคะ แนะนำให้นักลงทุนนะคะ ลงทุนระยะสั้นภายในวันไปก่อนนะคะ เก็บก่อนที่ราคาจะมีการ breakout นะคะ แล้วก็รอจังหวะที่ breakout แล้วเราค่อยเข้าไปดูนะคะ ว่ากราฟจะเบรกทะลุขึ้นหรือเบรกทะลุลงนะคะ สั้นๆวันนี้ก็คือ นักลงทุนนะคะ ระยะสั้นตอนนี้เรามองว่าย่อแนวรับ 1,775 ถึง 1,770 เหรียญ ซึ่งอาจจะ convert ออกมาเป็นราคาไทยนะคะ ได้บริเวณ 27,930 บาทสำหรับราคาไทย ถ้าเกิดใกล้บริเวณแนวนี้ก็สามารถที่จะซื้อขึ้นไปนะคะ มองขึ้นไปทำกำไรบริเวณ 1,790 ถึง 95 เหรียญนะคะ ตรงนี้ก็ convert ออกมาเป็นราคาไทยได้ประมาณ 28,250 นะคะ วันนี้ก็ย่อซื้อขึ้นไปทำกำไรที่แนวต้านนะคะ สั้นๆสำหรับวันนี้ค่ะ ก็สำหรับในส่วนของนักลงทุนนะคะ ก็สามารถที่จะลงทุนตามกรอบที่ทางด้านของ GCAP ให้ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็นักลงทุนท่านใดนะคะ ที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ ก็สามารถที่จะพิจารณานะคะ ติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:50 น.เป็นต้นไป วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ